ดูเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างนะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าถ้าอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันจันทร์กรมอุตุนิยมวิทยาเขาเตือนภาคใต้ให้เฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ เพราะว่ามีมรสุมพาดผ่านทำให้ฝนตกต่อเนื่อง แต่พื้นที่ตอนบนของประเทศดิฉันต้องถามคุณนิตยานิดนึง เพราะว่าช่วงวันที่ 2 วันที่ 3 ก่อนหน้านี้มีข่าวบอกว่าจะเริ่มหนาวหนาวแล้วดิฉันใส่เสื้อหนาวรอมา2 วัน แต่ยังรู้สึกไม่หนาวเลยค่ะ จะหนาวไหมคะเนี่ย
แนะนำคุณปวีณานะคะ ขึ้นไปท่องเที่ยวบริเวณตอนบนของประเทศไทยขยับขึ้นไปอีกสักนิด เพราะว่าอากาศหนาวบางทีมันอาจจะไม่ถึงกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
แต่ว่าในช่วงเวลานี้ไม่แน่นะคะ กลางเดือนอาจจะมาถึงเตรียมรอก็ได้นะคะ ส่วนในช่วงที่ผ่านมาค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังคงประกาศเตือนภัยอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน และฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้เป็นฉบับที่ 8 แล้วนะคะ ซึ่งหลายจังหวัดอาจจะเสี่ยงน้ำท่วมในช่วง 2-3 วันนี้ที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ โดยแนวโน้มสภาพอากาศนะคะ ก็มีทั้งหนาวเย็นและก็ทั้งฝนแบ่งๆตามกันไปค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่รายภาคนะคะ เริ่มกันที่พื้นที่ทางภาคเหนือภาคอีสานในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ มีอากาศเย็นค่ะ และก็มีอุณหภูมิลดลงนะคะ อยู่ที่ 1-2 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนภาคกลางนะคะ ภาคตะวันออกนะคะ มีอากาศเย็นอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย และมีฝนเล็กน้อย ส่วนภาคใต้วันนี้มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่นะคะ แล้วก็ตกทั่วทั้งภูมิภาคเลย แต่จุดที่จะตกหนักมากนะคะ ก็อยู่ทางด้านของบริเวณตอนล่างของภาคค่ะ เสี่ยงน้ำท่วมสูงเลย เปรียบเทียบให้คุณผู้ชมเห็นภาพกันหน่อยว่าวันนี้กับพรุ่งนี้นะคะ สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรนะคะ แนวโน้มของสภาพอากาศวันนี้นะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ทางด้านของภาคใต้ค่ะ ภาคใต้ตอนบนลงมาจนถึงภาคใต้ตอนล่างวันนี้นะคะ จะเป็นสีส้มแดงค่ะ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่ 90.1 มิลลิเมตรขึ้นไป และพบมากนะคะ โดยเฉพาะทางด้านของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ขณะที่วันพรุ่งนี้นะคะ กลุ่มฝนนั้นขยับเข้ามาในพื้นที่ภาคใต้เต็มตัวแล้วนะคะ แล้วคุณผู้ชมเห็นตรงจุดสีม่วงนี่ไหมคะ จุดนี้แหละค่ะ ก็คือฝนตกหนักมากเกิน 100 มิลลิเมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานีนะคะ มีความเสี่ยงสูงที่มีโอกาสจะเกิดน้ำท่วมค่ะ ซึ่งจะต้องเฝ้าระวังด้วย โดยรวมแล้วนะคะ ฝนที่จะตกหนักถึงหนักมากจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาที่มีการประกาศเตือนภัยก็คือที่สุราษฎร์ธานีนะคะ นครศรีธรรมราชนะคะ พัทลุง สงขลานะคะ แล้วก็จังหวัดยะลา สตูลนะคะ รวมถึงนราธิวาส จังหวัดเหล่านี้แหละค่ะที่จะต้องเฝ้าระวังอย่างที่สุด ขณะที่บางจุดของภาคใต้มีความเสี่ยงฟ้าผ่าในหลายจุดเหมือนกันนะคะ ที่จะต้องเฝ้าระวัง พูดถึงในมุมมองประเด็นฟ้าผ่ากันบ้างค่ะ ในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ ที่จะต้องเฝ้าระวังเพราะว่าช่วงของสภาพอากาศแปรปรวนเช่นนี้นะคะ ที่ผ่านมาแต่ละปีประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากฟ้าผ่ากว่า 1,000 คนซึ่งหมายถึงยังไม่ได้รับรวมนะคะ จากที่เก็บจากสถิติด้วย มันมีทั้งสัตว์และก็ทั้งทรัพย์สินที่เสียหายเกิดขึ้นมากกว่านั้นอีกค่ะ นักวิชาการอิสระด้านไฟฟ้าและฟ้าผ่าเปิดเผยว่าการเกิดฟ้าผ่าในโลกมีโอกาสได้ทุกเมื่อนะคะโดยประเทศที่มีความเสี่ยงมากมักเป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มแอฟริกันและกลุ่มประเทศตะวันออกกลางและมักมีทะเลทรายและสิ่งแวดล้อมที่มีประจุไฟฟ้าที่เอื้อต่อการเกิดเป็นหมื่นครั้งเลยล่ะค่ะในพื้นที่แห่งนั้นขณะที่ประเทศไทยเองค่ะก็มีความเสี่ยงไม่แพ้กันค่ะจากสถิติพบว่าคนไทยนั้นเสียชีวิตจากฟ้าผ่านะคะประมาณ 1,000 คนต่อปีค่ะซึ่งยังไม่รวมนะคะจากทั้งหมดเลยจากที่มีการเก็บสถิติหลักการเอาตัวรอดจากฟ้าผ่านะคะจะต้องเลี่ยงพื้นที่โล่งแจ้งนะคะในช่วงการเกิดฝนฟ้าคะนองถ้าเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ควรหลบในอาคารหรือในรถหากจำเป็นแต่ไม่ควรยืนอยู่ใต้ต้นไม้เพราะจะเสี่ยงสูงหากจำเป็นต้องยืนให้พื้นที่ ร่างกายนั้นติดพื้นให้น้อยที่สุดถึงจะปลอดภัยนะคะ
ถ้าในกรณีที่ไม่มีทางเลี่ยงเลยนะครับ ไปไหนไม่ได้เลยเนี่ยสิ่งที่ควรปฏิบัติก็คือว่า ให้ท่านทำตัวให้ เตี้ยที่สุดนะครับเช่นนั่งก็ได้ นะครับแล้วการนั่งนี่ก็คือทำให้ตัวเองเป็นจุดจุดหนึ่ง อย่าให้ส่วนของร่างกายของเราเนี่ย มีอย่างเช่นไปยืนกลางขาหรือว่าทำให้เกิดความกว้างของตัวเองทำให้ตัวเป็นจุดขึ้นมา ตรงนี้จะช่วยลดผล เวลาเกิดฟ้าผ่าบริเวณข้างเคียง ตัวเราเองก็จะได้รับผลกระทบที่น้อย น้อยกว่าการที่ไปทำให้ตัวเอง ยืน กว้างอย่างนี้คือสิ่งที่ อาจจะต้องให้ข้อมูลนะครับ
ค่ะสำหรับนักวิชาการยังกล่าวอีกว่าขณะนี้ไทยควรมีระบบติดตั้งการแจ้งเตือนฟ้าผ่าเนื่องจากว่ามีการทำกิจกรรมในพื้นที่โล่งแจ้งค่อนข้างมากนะคะทั้งคอนเสิร์ตนะคะหรือแม้แต่การเล่นกอล์ฟหรือสนามกีฬากลางแจ้งทั้งโรงเรียนนะคะหรืออื่นๆอีกมากมายที่ทำกิจกรรมภายนอกค่ะหรือแม้แต่กิจกรรมการวิ่งมาราธอนนะคะที่นิยมกันมากตอนนี้มีการเสนอว่าควรมีกฎหมายควบคุมติดตั้งอุปกรณ์ความปลอดภัยขณะที่ข้อมูลการเกิดฟ้าผ่าบ่อยครั้งที่สุดนะคะจะอยู่ทางภาคตะวันออกค่ะเช่นที่จังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีโดยมีการเก็บสถิติตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 16 กรกฎาคม 2565 นะคะมีการเกิดฟ้าผ่ามากกว่า 10,000 ครั้งในบางช่วงเสียด้วยซ้ำค่ะก็ถือว่าเป็นสถิตินะคะที่น่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าเหตุการณ์ฟ้าผ่ามักเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เกิดฝนฟ้าคะนองหรือสภาพอากาศแปรปรวนที่เกิดขึ้นในเวลานี้เพราะตอนนี้นะคะประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่อนข้างมากเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญถ้าเรายังไม่มีกฎหมายนะคะหรือการติดตั้งอุปกรณ์ความปลอดภัยไทยก็ยังมีความเสี่ยงอยู่แบบนี้เช่นเดียวกันก็ต้องฝากกันไว้ด้วยค่ะเพราะว่าเวลานี้เนี่ยนะคะอากาศยังคงแปรปรวน
อืม
ต่อเนื่องไปจนถึงวันพ่อแห่งชาตินะคะ
ครับ
ก็ต้องเฝ้าระมัดระวังกันด้วยแต่ตอนบนของไทยนั้นนะคะอากาศเย็นลงประมาณ 2-4 องศาเซลเซียสหลังวันที่ 5 ไปแล้วก็ไปติดตามแล้วก็ลองไปเที่ยวชมดูอากาศอาจจะเย็นลงแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ